โอ้สวัสดีครับทุกท่านกับผมสำหรับวันนี้ครับเรากลับมาเล่นเกมนะครับกับเกม Hardcore Mecha นะครับหลังจากที่ไม่เล่นมาอย่างยาวนานมากๆครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเท้าความกลับไปสักเล็กน้อยครับคือภารกิจ 5-2 Skyfall เนี่ยครับตัวเราเนี่ยครับตอนจบก็คือยิกดาชิวพังนะครับแล้วหุ่นเรากับตัวเราเนี่ยก็หล่นลงมาข้างล่างครับทีนี้ตามเนื้อเรื่องครับเราจะไปภารกิจ 5-3 ต่อทันทีคือ Aftermath ซึ่งภารกิจนี้ครับเราก็คือเดินไปเรื่อยๆจนเจอบังเกอร์ช่วยเหลือครับแต่ว่าทันใดนั้นเนี่ยพอเทาเซอร์เข้าไปครับก็เจอผมนึกชื่อก่อนเจอวอลเฟสอยู่ในนั้นใช่ไหมครับทั้งสองคนก็ทะเลาะกันเรื่อยๆครับจนในที่สุดครับวอลเฟสก็รู้ว่าตัวเองเนี่ยโดนหลอกเพราะว่าหัวหน้าของฝั่งสตีลดอนครับก็มาบอกเลยว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นความผิดของเราแล้วก็วอลเฟสฝั่งของพวกเรานะครับซึ่งทำให้สตีลดอนครับได้รับเหมือนกับได้รับชัยชนะไปว่าฝั่งเขาเนี่ยไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะครับผมเป็นความผิดของฝั่งเราแล้วก็ฝั่งของวอลเฟสเท่านั้นเองทำให้ของเราพวกเดียวของเราเนี่ยครับโกรธมากๆแล้วก็ตัดสินใจแล้วว่าหลังจากนี้เนี่ยทางตัวเราอะครับจะบุกเข้าไปถล่มฐานของสตีลดอนนะครับผมซึ่งนั่นคือภารกิจที่ 6-1 Blue Lighting นะครับเพราะงั้นลุยกันเลยดีกว่า โอเค อันนี้ก็จะเป็นช่วงหลังจากที่เทาซ่ากับวอลเฟสเนี่ยเพิ่งแยกออกจากกันนะครับซึ่งปัญหาตอนนี้ครับคือสตีลดอนเนี่ยครับจะบุกเข้าไปที่ Stargate นะครับซึ่งเป็นที่ที่จะเป็นเหมือนกับที่เชื่อมโยงระหว่างส่วนโลกกับส่วนดาวอังคารนะครับซึ่งเกิดตรงนี้พังขึ้นมาเนี่ยครับการติดต่อจะหายไปเลยแล้วเราจะไม่สามารถทำอะไรในส่วนนั้นได้เลยนะครับผมตอนนี้เนี่ย คุณริสเตอร์เนี่ยแล้วก็คุณยูเนี่ยครับคือตัวละครที่เป็นตัวละครใหม่คุณยูเนี่ยครับก็กำลังอธิบายแบบเอ้ยเราจะทำยังไงกันดีเราต้องแบบหาทางร่วมกำลังนะครับมาป้องกัน Stargate ก่อนแต่ปัญหาคือกองทัพเราตอนนี้นะครับเหลือเพียงแค่ 40% ของกำลังทั้งหมดเท่านั้นเองรวมถึงหุ่นยนต์ส่วนใหญ่ครับก็พังไปหมดแล้วด้วยที่ยิกดาชิวนะครับตอนนี้เนี่ยเป็นว่าฝั่งเราเนี่ยครับเสียเปรียบอย่างมากเลยนะครับผมแล้วก็ฝั่งสตีลดอนเนี่ยเตรียมบุกอย่างเต็มกำลังแล้วด้วย ซึ่งนะครับว่าถ้าเกิดเป็นแบบนี้ต่อไปครับฝั่งเราเนี่ยจะต้องแพ้แน่นอนนะครับ
サンダーボルトは UNF に引き渡した。今戻る。
ทีนี้ครับกลับมาที่ฝั่งตัวเรานะครับก็เทาซ่าเนี่ยยังอยู่ที่เดิมนะครับผม
ここは兵士たちの墓地か。
หลังจากที่ UNF มาช่วยไว้ก็ทำการส่ง Thunderbolt เนี่ยกลับไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
すまない、エドガー。お前の遺体を見つけられなくて。
ใช่ครับแต่เราไม่สามารถหาตัวเอ็ดการ์เจอได้
この火星の大地のどこかでどうか安らかに眠ってくれ。これからもお前に会いに来るよ。
นะครับ ใช่ครับสักวันหนึ่งเราจะกลับไปหาเอ็ดการ์อีกครั้งหนึ่งครับ
あそこにいる。キルナ注意。
โอ้คิโรนาซังยังอยู่ นะครับผม
ここで何をしている？
通りかかっただけだ。この墓は。
ครับผมตัวเราเพิ่งผ่านมานะครับ
同僚よ。数年前に殉職したの。
แต่ปรากฏว่าฐานที่อยู่ในหลุมศพข้างหน้าก็เป็นรุ่นน้องของคิรุนาซัง
火星圏がこんな状況じゃ、あなたたちも撤退するんでしょう。
นะครับ แต่ว่าทางเราเนี่ยก็คิดว่าน่าจะหนีออกไปจากดาวนี้แหละครับเนื่องจากว่าปัญหาสงครามที่กำลังจะเกิดขึ้น
契約は遂行したからな。
傭兵は傭兵ってとこね。私を捕まえたのも金のために働く傭兵。そして私を救い出したのもまた金。
นั่นสินะครับ
戦争と人の命はあくまでビジネスの道具。それゆえに契約以上の責務を負うことがない。
ใช่ครับ ปัญหาตอนนี้คือเทาซ่าจะกลับแล้วนะครับน่าจะสัญญามันจบแล้ว แต่สงครามเนี่ยมันยังดำเนินต่อไปนะครับ
軍人は
ซึ่งเป็นปัญหามากๆในตอนนี้
人々のために自分の命さえ投げ打つのに。
何も残らなかったのか。
いいえ、残してくれたものはあるわ。命と引き換えに得られた平和が。軍人にとって一番の使命は平和を守ることでしょう。
ใช่ครับ หลังจากที่ทุกอย่างเสร็จสิ้นนะครับ ความสงบสุขก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เป็นหน้าที่ของทหารอย่างพวกเรานี่แหละครับ
平和。
まあいいわ。こんなこと言ってもあなたにはわからない。
タレサ、もうすぐ出発です。至急お戻りください。
ああ、
โอเค
今行く。すまない、キルナ注意。俺はもう行かなくては。
行きなさい。
キルナ注意。
何？
いや、何でもない。では。
โอเค แต่ทีนี้ครับ ก็คือไทซ่าเนี่ยจะกลับแต่ Thunderbolt ยังอยู่นะครับ ซึ่งคิรุนาซังเนี่ยก็จะขึ้นไปขับหุ่นเองแหละ เพื่อที่ว่าจะได้ขึ้นไปช่วยเหลือทุกคนบนอวกาศได้นะครับ โอเค แต่ประเด็นคือ ตัว Thunderbolt เนี่ยถูกพัฒนาให้ไทซ่าโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าใครจะขับก็ได้นะครับ เพราะมีปัญหาเรื่องโอ้ แต่ว่า แน่นอนครับ ไทซ่าก็ เตรียมตัวกลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เนื่องจากว่าก็ ง่ายมากครับ ออกจาก Hardcore Defense แล้วก็ขึ้นกับหุ่นเรียบร้อยนะครับผม โอเค นั่นแปลว่าตอนนี้เราก็ไม่ใช่ทหารรับจ้างแล้ว แต่เรากลายเป็นหนึ่งในตัวแทนที่จะไปสู้เพื่อปกป้องดาวอังคาร แล้วก็ Stargate นะครับผม โอเค เพราะงั้น ก็ถึงเวลาแล้วครับกับ ภารกิจถัดไปของเรานะครับ ก็คือลาออกจากองค์กรแล้วก็ขึ้นอวกาศไปลุยนะครับ แต่แน่นอนว่าเจแนนซี่น่าจะโมโหมากๆแน่นอน เพราะไม่เหลือทหารเรียกแล้วอีกแล้วสักคนนะครับ โอเค เพราะงั้นก็มาเริ่มภารกิจกันเลยดีกว่าครับผม
こちらオルクス管制センター。そちらの編隊を捕捉した。 Optical tracking all green。テレメトリー信号 all green。航行軌道へ切り替える。ひとひと丸々秒経過。各ユニット補助ブースター分離。
ภารกิจของเราในตอนนี้คือ
サンダーボルト、タレサ、これより交戦区域に突入する。
พุ่งไปช่วยทุกคนให้ไวที่สุดนะครับ
作戦開始。各機3回。
แต่ด่านนี้เนี่ยจะประหลาดหน่อยคือเราจะเล่นแบบดันมาคุแทนนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าผมไม่ถนัดนะครับ แต่ก็น่าจะไปได้อยู่ โอเค ก็มีเพื่อนอยู่ที่เงาข้างหลังด้วยนะครับ หวังว่าทุกคนจะรอดไปได้ด้วยดีในศึกนี้นะครับ โอเคมีอุกกาบาตขวางทางไปหมดเลย นี่น่าจะเป็นการโจมตีจากยานแม่ของอีกฝั่งนะครับ อุ้ย พลาดไม่ได้เลย โอเค อย่างน้อยเรามีแท่งอยู่ข้างหน้านะครับ โอเค ถ้าเราพลาดโดนยิงแบบนั้นสักครั้งเนี่ย จบเลยนะครับ แต่ว่า โอ้อาวุธเสริม เป็นอะไรเอ่ย อ๋อ ช็อตกันนะครับ โอเค มีให้ใช้งานทั้งหมด100นัด ผมก็จะใช้ให้ประหยัดที่สุดที่จะทำได้ นะครับ ป้องกันปัญหา ส่วนหมด แต่ โอเค คิดว่ายากนะครับ เพราะว่าใช้กระสุนเยอะเหลือเกิน แถมยังต้อง ใช้ปืนธรรมดาดีกว่า แล้วตอนเจอเบสเนี่ย เราค่อยเปลี่ยนไปช็อตกันกันนะครับ น่าจะง่ายกว่าเยอะ โอเค อาวุธใหม่อีกชั้นหนึ่ง น่าจะเป็น Mega Beam Cannon ใช่ครับ เป็น Mega Beam Cannon จริงด้วย แต่ ใช้กระสุนเปลืองอยู่นะเนี่ย แต่เคลียร์ม็อบได้อย่างรวดเร็วมากนะครับ ต้องประหยัดกระสุนกันสักหน่อยแล้วกัน ของดีขนาดนี้ผมคิดว่าน่า จะมีไม่ให้เยอะ ตอนนี้เรายังไม่ต้องใช้ Mega Beam Cannon นะครับ ยังสบายๆอยู่ ไว้เจอตัวอะไรหนักๆเราค่อยใช้ Mega Beam Cannon แล้วกัน แต่ด่านนี้เนี่ยถือว่าทำได้ดีมากครับ อารมณ์แบบรบในอวกาศนะครับ เกมหุ่นยนต์การ์ตูนหุ่นยนต์มันก็ต้องอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าผมเล่นดันมาคูเก่งเนี่ย ด่านนี้น่าจะดีกว่านี้อีกเยอะครับ โอ้ Machine Gun แต่เรามี Mega Beam อยู่แล้ว เพราะงั้นไม่จำเป็นก็ได้ แต่ยกเว้นแค่ Mega Beam เรากระสุนจะหมดแล้วนี่สิครับ ตรงนี้น่าจะเปลี่ยนดีกว่า ยากนะเนี่ย โอเค ยังมีอีก ปืนใหญ่จากยานแม่อีกแล้ว โอเค เอาจริงๆหลบยากนะครับเนี่ย เพราะว่าหุ่นเราค่อนข้างใหญ่ โอ้ เพราะเราควรจัดการตัวข้างล่างก่อน จะได้มีก็มีอะไรก็มาจัดการตัวนี้ ครับ แบบนี้
後方に敵。
กันอยู่ด้านหลัง
ファルコン6が撃墜。後方より大型デッキ。うん、
MA
さながらアリのご。
โห
後ろを取られた。早いな。
เป็น MA ขนาดใหญ่นะครับ
しまった。
อยู่ในระดับที่หุ่นเราไม่สามารถสู้ได้นะครับ MA ตัวนี้แข็งแกร่งจริง โอเค นั่นแปลว่าการต่อสู้จะดำเนินต่อไป
警告。
นะครับ
複数箇所にエネルギー漏洩を検知しました。
พลังงานรั่วนะครับ เราอาจจะ
俺は
ค้างอยู่ในหุ่น
まだ生きているのか。
กลางอวกาศแบบไม่มีใครช่วย
早く戦場に戻らないと。
โอเค
ブースターもダメか。
บูสเตอร์ไม่ทำงานกับอวกาศนะครับ
こちらタルサ、司令部に報告。敵の攻撃を受け戦闘区域外にて漂流中。救援を求む。
แล้วก็
オーバー。
ติดต่อใครไม่ได้ด้วย แต่ผมคิดว่านี่ไม่ใช่ฉากจบแน่นอนครับนี่ไม่ใช่ฉากจบแน่นอน
繰り返す。こちらタルサ、司令部応答せよ。敵の攻撃を受け戦闘区域外に漂流中。救援を求む。オーバー。
อารมณ์เวลาคนโดนแบบคิระยิงในภาคซีก็จะเป็นแบบนี้ครับ เครื่องค้างอยู่ในอวกาศแล้วก็ขยับไปไหนไม่ได้นะครับ ที่คิระบอกว่าผมไม่ฆ่าใคร
俺もここまでか。
อารมณ์คนที่อยู่ข้างในเครื่องก็จะเป็นแบบนี้ครับ
みんな
เอาจริงๆคือนี่โหดกว่ายิงหุ่นระเบิดอีกนะครับปล่อยให้คนคนนึงอยู่ในหุ่นแบบนี้จนออกซิเจนหมดเนี่ยครับ
すまない。
โอเคตัดฉายก็รอบนึง ไหนดูซิมีอะไรต่อ
タレさん、聞こえたら返事をしてください。
โอ้
キン、フェニックスか。
タレさん、無事ですか？
ยานแม่มาช่วยเราเรียบร้อยแล้วนะครับ
総ダッシュ、相対速度を維持せよ。整備班準備しとけ。直ちに回収作業に入る。
みんな。
ใช่แล้วครับ Hardcore Mecha ได้เข้าร่วมการต่อสู้ครั้งนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวยานแม่ฟีนิกซ์ของเราจะทำอะไรได้เนี่ยเราจะไปดูกันในวิดีโอถัดไปครับสำหรับวิดีโอนี้เนี่ยเราก็จบกันเท่านี้เลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าไททาซ่าครับแล้วก็ธันเดอร์โบลท์เนี่ยได้ขึ้นสู่อวกาศเรียบร้อยแล้วเตรียมสู้สุดท้ายกับพวกสตีลดอนเรียบร้อยนะครับรวมถึงยานแม่ฟีนิกซ์ของเราครับก็พร้อมที่จะต่อกรกับสตีลดอนเรียบร้อยแล้วซึ่งเดี๋ยวภารกิจถัดไปจะเป็นยังไงครับเรามาดูกันในวิดีโอถัดไปนะครับเพราะฉะนั้นใครชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วยที่สำคัญลืมกด Subscribe Channel ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยกันได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย